วิมลสนทนา 8หัวข้อที่ 8 นะครับ 8.1 อเมริกา มีเพื่อนๆอยากฟังเรื่องการไปดูงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา แล้วก็ญี่ปุ่นตามลำดับนะครับ โดยขอให้เล่าเฉพาะปล่อยเปิ่นหรือว่าปล่อยไก่ หรือพฤติกรรมแบบบ้านนอกเข้ากรุงตามประสบการณ์ที่ผมถนัดอยู่ เพื่อนบอกว่ามันคลายเครียดดี ไม่สนใจแล้วว่าจะโกหกหรือเปล่า แต่ผมขอบอกว่าการที่ผมจะเล่าให้ฟังนี่ ถึงจะมีการชูรสบ้าง แต่ว่า 99% เป็นเรื่องจริงนะครับ การว่าผมโม้นั้นนอกจากจะทำร้ายความรู้สึกของผมแล้ว ตัวท่านผู้อ่านเอง ท่านนึกอยู่เสมอว่ามันไม่จริงก็จะหาความสนุกอันใดมิได้ เพราะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นแล้วก็ย่อมจะแต่งให้โลดโผนเพียงไรแค่ไหนก็ย่อมทำได้ ซึ่งผมคิดว่าไม่มีประโยชน์อันใดเลย เอาล่ะครับ นี่คือรายงานความเสี่ยวของผมต่อเพื่อนๆ ผมออกเดินทางเร็วกว่ากำหนด2วันเพราะว่าเรือเบนเต็ม แทนที่จะออกวันที่1มีนาคมก็ต้องเลื่อนไปออกวันที่28กุมภาพันธ์ ออกเดินทางอย่างไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อมเลย ฉะนั้นอะไรต่ออะไรมันก็ขลุกขลักไปเรื่อยเลยนะครับ แต่ยังทันที่จะโทรเลขบอกเพื่อนให้มารับที่เมืองซีแอตเทิลทั้งที่ไปก่อนก็มีการหยุดงานของพนักงานไปรษณีย์โทรเลขในบ้านเรา ไก่เริ่มออกจากเล้าทันทีเมื่อผมเข้าไปในห้องพักผู้โดยสารขาออก กล่าวคือผมได้ยินประกาศทางลำโพงว่า การบินไทยเที่ยวบินที่ TG 740 ไปยังโตเกียว ซีแอตเทิล ดัลลัส ขอให้ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับเครื่องดังกล่าว ไปพร้อมกันที่ประตูหมายเลข1 ณ บัดนี้ ผู้โดยสารที่นั่งข้างผมพากันลุกพรึบพับ เกือบจะพร้อมๆกัน ผมก็คว้าสัมภาระของผมอันประกอบไปด้วย กระเป๋าสะพาย1ใบ กระเป๋าเอกสาร1ใบและกล่องใส่หงส์ ซึ่งทางโรงเรียนของผมเขาฝากไปให้สถาบันเพอร์กินส์ทำด้วยแก้วทั้งลำ ผมต้องถือด้วยความระมัดระวังเป็นที่สุด นับว่าต้องรักษาเอาไว้เท่าๆกับชีวิตของผมเชียวละแตกไม่ได้ มันได้นั่งตักของผมไปจนถึงอเมริกา กอดไปประคองไป แม้แต่คนที่ผมเคยรักมากที่สุดก็ยังไม่เคยได้รับการระแวดระวังถึงขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย ส่วนกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ซึ่งมีขนาดและน้ำหนักเกือบจะครึ่งขนาดตัวผมเห็นจะได้ ผมส่งไปตามสายพานเข้าชั้นล่างของเครื่องบินไปแล้ว เรื่องมันเกิดขึ้นตรงที่ผมอุตส่าห์เข้าแถวรอจนเกือบจะเป็นคนสุดท้าย พอผ่านจุดตรวจเข้าไป เขาดูหนังสือเดินทางและตั๋วของผมและจึงถามด้วยความนอบน้อมว่าท่านจะไปอเมริกาไม่ใช่หรือขอรับ ครับ ผมตอบอย่างภาคภูมิใจ เขาก็มองหน้าผมแล้วมองหน้าผมอีก ในที่สุดก็บอกเพื่อนร่วมงานของเขาว่า ผมจะพาท่านผู้นี้ไปส่งก่อน ช่วยทำงานต่อด้วย แล้วก็หันมาพูดกับผมว่า ท่านมาผิดประตูครับ ช่องนี้เครื่องไปกรุงโคลัมโบศรีลังกา นี่คือประตูหมายเลข4ของท่านประตูหมายเลข1ไงครับ อ้าว ผมพูดได้แค่นั้นจริงๆนะครับเพราะไม่รู้จะพูดอะไรอีก พอเจ้าหน้าที่คนนั้นมอบผมให้กับคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ลาไปต่อจากนั้นก็ยังมีผลให้มีการโต้เถียงคดีของผมกันเป็นการใหญ่เจ้าหน้าที่ประตูก็วิทยุไปต่อว่าทางเคาน์เตอร์เช็คตั๋วว่าทำไมไม่บอกว่ามีคนตาบอดเดินทางมาด้วยทางเคาน์เตอร์ก็เถียงว่าไม่รู้เลยว่ามีเขาก็หันมาถามผมว่าแจ้งหรือเปล่าว่าตาบอดผมก็กลัวความผิดนะครับก็เลยกล้อมแกล้มบอกไปว่าผมก็แจ้งเหมือนกันล่ะครับเจ้าหน้าที่ก็เอ็ดต่อไปอีกว่าแล้วทำไมพาไปเข้าประตูอื่นล่ะผมก็บอกว่าผมก็ตามคนเข้าไปนะขอรับผมไม่ทราบจริงๆนี่ก็ตาบอดนี่ว่า ผมลืมบอกไปนะครับผมยังไม่ทันงัดเอาไม้เท้าขาวกายสิทธิ์ขึ้นมาใช้เพราะว่ามัวแต่เชื่อมือตัวเองว่าคงจะจัดการอะไรต่อมีอะไรได้และอีกประการหนึ่งนะครับมันก็อยู่ในบ้านเมืองเรานี่เราคงจะอธิบายหรือถามไถ่ได้โดยสะดวกสรุปก็คือเกิดความประมาทนั่นแหละครับแถมก็ยังอายไม่กล้าถามอยู่มันก็เลยเกิดเรื่อง แต่ในที่สุดก็ได้ขึ้นเครื่องนะครับแล้วก็อยู่ในความดูแลช่วยเหลือของพนักงานการบินไทยอย่างมีความสุขไปตลอดทางจนถึงซีแอตเทิลอเมริกา ผลจากการมางุมมางาราของผมนั้นยังผลให้ทางการบินไทยได้ส่งทั้งโทรเลขและโทรพิมพ์ให้มีเจ้าหน้าที่คอยรับผมที่สนามบินขอชมการบินไทยว่าบริการอย่างมีน้ำใจใสสะอาดและพร้อมจะช่วยด้วยน้ำใสใจจริงถ้าเราไม่เคยออกไปไหนเราก็ไม่ค่อยซึ้งในน้ำใจคนไทยหรอกครับ พอลงถึงท่าอากาศยานเมืองซีแอตเทิลพนักงานต้อนรับสาวขึ้นมารับถึงเครื่องช่วยถือสัมภาระแล้วก็นำผมไปยังที่ตรวจคนเข้าเมืองแล้วแจ้งให้ผมทราบว่าได้โทรไปบอกเพื่อนผมแล้วเขาคงรอรับอยู่ข้างนอก เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองรู้ว่าเป็นคนไทยก็ถามผมน้ำเสียงเครียดว่า มาทำไมทุนของใครเมื่อไหร่กลับ ผมสังเกตเหตุการณ์คงจะไม่เข้าทีนะครับก็เลยงัดเอาหนังสือเชิญของทางมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นมิชิแกนและมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียมาให้ดู พอเขาเห็นหนังสือเชิญดังกล่าวก็รู้สึกว่าพอใจมากน้ำเสียงเปลี่ยนเป็นมิตรขึ้นถามคำถามแบบอยากรู้อยากเห็นจริงๆไม่มีวี่แววเหมือนครั้งแรก คุณติ๋มคือพนักงานคนไทยที่มารับเขาเล่าให้ฟังทีหลังครับว่าคนไทยเนี่ยมาทำเสียประวัติที่นี่ไว้มากทีเดียว วีซ่าไม่ถูกต้องบ้างบอกมาท่องเที่ยวแล้วหนีเขาเข้าทำงานบ้างขนของผิดกฎหมายบ้างสร้างปัญหาให้เขาอยู่เนืองๆมีทั้งจับเข้าคุกส่งกลับแล้วก็ทุ่มเถียงกันอยู่ตลอดถ้าเป็นคนไทยซึ่งก็พลอยละอายแทนเพื่อนร่วมชาติไปด้วยเนี่ยครับ ถ้าไม่ใช่คนไทยผมคงไม่เล่านะครับแล้วก็คงไม่เชื่อต้องเถียงแทนกันหัวชนฝาเลยล่ะ คุณติ๋มบอกว่าชาติอื่นเขาไม่สร้างปัญหานะครับเนี่ย ฉะนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ของเขาเห็นหนังสือเดินทางไทยเขาก็เลยรู้สึกว่าแน่ปัญหามาอีกแล้วเขาก็เลยไม่ค่อยสบายใจครับแต่ผมแน่ใจนะครับว่าที่ชั่วก็มีที่ดีก็มาก คุณติ๋มบอกว่านานมาแล้วนะครับไม่เคยเห็นเขายิ้มออกกับคนไทยแล้วก็ปล่อยเข้าเมืองเร็วเหมือนผมเลยผมแน่ใจว่าต้องเป็นเพราะหนังสือเชิญของทางมหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งนั่นเองแหละ เคราะห์ดีจริงๆที่ผมนำติดตัวไปด้วย ผมพักอยู่ในซีแอตเทิล2วัน ดูงานและทำธุระเสร็จ แล้วก็บินไปนิวยอร์กด้วยสายการบิน United Airlines อีก 7 ชั่วโมง โดยหยุดพักที่เมืองเดนเวอร์ 1 ชั่วโมง ผมออกไปเดินเล่นรอบๆสนามบินก็มีผู้หญิงแขกอินเดียมาขายหนังสือนะครับพอรู้ว่าผมมาจากเมืองไทยก็บอกว่าหนังสือเล่มนั้นมีพระพุทธประวัติและมีภาพสีสวยงาม ผมก็บอกว่าผมตาบอดไม่อ่านหรอกครับแต่ก็ยังตื้อต่อว่าฉันมีขนมจะให้กับคุณ ควักไปควักมาตามลำตัวงัดเอาขนมแขกกลิ่นแรงมาส่งให้ผมอันนึง รับเอามาถือไม่สู้จะเต็มมือเท่าไหร่นะครับกำลังจะเดินจากไปเธอก็ทวงว่าโปรดทำบุญสักหน่อยนึงนะเราจะนำไปช่วยเด็กกำพร้าผมได้ทีรีบยื่นขนมคืนแล้วก็บอกว่าผมไม่มีเงินอเมริกันหรอกครับ เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็บอกว่า เอาไปเถอะขอพระกฤษณะอวยพร ผมก็อวยพรตอบว่าขอให้พระราเมศวรอวยพรให้คุณและงานของคุณ มานึกได้ทีหลังว่าพระราเมศวรท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินของไทยเราสมัยกรุงศรีอยุธยานี่นาไม่ได้เป็นพระเป็นเจ้าสักนิดหนึ่ง ผมสมสารหาถังขยะนะครับเมื่อพบแล้วก็ตั้งใจจะทิ้งขนมกลิ่นแรงนั้นเสีย เดินมาสักหน่อยจะรู้สึกตัวว่าสิ่งที่ทิ้งนั้นหาใช่ขนมแขกกลิ่นแรงไม่แต่กลับเป็นปลอกยางที่สวมไม้เท้าของผมนั่นเองถ้าพับหรือหดไม้เท้าแล้วไม่ใช้ปลอกนี้ไม้เท้าจะยื่นออกมาเกะกะผมก็รีบกลับไปยังถังขยะทันทีก่อนอื่นก็ทิ้งขนมซะเถอะต่อจากนั้นก็ควานมือลงไปในถังขยะโดยคิดเอาว่าถังขยะฝรั่งมันคงสะอาดกว่าบ้านเราควานหาเท่าไหร่ก็ไม่พบจึงมียามมาถามว่าคุณจะทำอะไร ผมตอบเขายามก็ช่วยหาจนพบปรากฏว่าปลอกไม้เท้าของผมมันเปียกน้ำพูดแล้วมันสะเอียดสะเอียนะครับมันคล้ายน้ำลายหรือเสลดอะไรเรื่องนี้แหละผมรีบขอให้เขาพาไปห้องน้ำแล้วก็ล้างด้วยสบู่ทั้งมือทั้งปลอกทั้งไม้เท้าเลยนะครับ ใครว่านะว่าฝรั่งมันสะอาดกว่าเราผมยังผะอืดผะอมอยู่ถึงทุกวันนี้เลยเมื่อนึกถึงเหตุการณ์การค้นขยะที่เมืองเดนเวอร์ของผม ขนมแขกที่ว่ากลิ่นแรงยังไม่น่าคลื่นไส้เท่าถังขยะฝรั่งเลยคิดดูเถอะนี่ขนาดเป็นถังขยะที่ตั้งอยู่ในสนามบินนะ ถ้าเป็นสถานีรถขนส่งจะเป็นยังไงล่ะเนี่ย ผมมาถึงนิวยอร์กในเวลา 6 โมงเย็นเพื่อนผมบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทรถลิมูซีนซึ่งเหมือนกับรถแท็กซี่ป้ายดำนั่นแหละครับก็จะมารับผมไปส่งโรงแรมผมก็ให้ทางสนามบินประกาศเรียกรอแล้วรออีกก็ไม่เห็นมาในที่สุดก็มีรถป้ายดำอีกบริษัทหนึ่งมาติดต่อผมแล้วบอกว่าจะพาไปแต่ต้องคิดเงิน26ดอลลาร์เมื่อผมคำนวณแล้วเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,000 บาทจึงปฏิเสธไม่ไปนะครับเกิดมาเป็นตัวเป็นตนก็ไม่เคยเสียเงินค่าแท็กซี่มากมายขนาดนี้ ผมกะว่าแม้จะต้องนั่งอยู่ที่สนามบินจนถึงเช้าก็จะไม่ขอเสียเงินจำนวนมากมายเท่านี้เป็นอันขาด แต่คุณเชื่อเรื่องดวงชะตาไหมว่า เมื่อคนจะถึงคราวเสียเงินนะคุณทำยังไงมันก็หนีไม่พ้น มันได้กับตัวผมเองจริงๆอ่ะ อีกสัก15นาทีก็มีคนมาติดต่อผมบอกว่ารถของเขาจะเข้าเมืองเป็นรถตู้เขามีผู้โดยสารอยู่แล้ว3คนฉะนั้นเขาจึงสามารถไปส่งผมได้ในราคา15เหรียญ ผมมาคิดดูว่าคงเป็นราคาที่ถูกที่สุดในเมืองนิวยอร์กนะถ้าไม่ไปกับเขาเดี๋ยวจะกลายเป็นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไปผมก็เลยตกลงมาเขาก็มาส่งผมเป็นคนสุดท้ายที่โรงแรม Grammar SE Park Hotel ที่เพื่อนของเพื่อนเนี่ยจองไว้ให้กับผมอีกทีหนึ่ง พอแท็กซี่จอดก็มีพนักงานออกมาช่วยขนของพาผมไปเคาน์เตอร์เขาทราบชื่อเสียงเรียงนามของผมดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็แถลงว่า เขาจองเอาไว้ให้คุณ2วันคุณมีสิทธิ์จะจ่ายทีละวันหรือเก็บเอาไว้จ่ายทีหลังก็ได้ เมื่อตอนเช็คเอาท์ผมจึงค่อยจ่ายนะครับจะถามเขาว่าผมต้องจ่ายวันละเท่าไหร่ก็ตอบว่าวันละ94เหรียญ นั่นนะสิครับผมช็อกไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ตัว เขาเตือนให้เซ็นชื่อผมจึงละล่ำละลักถามไปอีกว่าผมต้องจ่ายคืนละเท่าไหร่นะครับ เขาพูดซ้ำให้ได้ยินไม่ผิดแน่นอนก็คือ94เหรียญประมาณคืนละ 3,000 บาทมันจะวิเศษแค่ไหนก็ตามนะจะเท่าโอเรียนเต็ลหรือว่าดุสิตเอราวัณผมก็ไม่สนใจเพราะผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าตัวเองจะต้องมาประสบเหตุการณ์ต้องอยู่ในโรงแรมราคามหาศาลอย่างนี้ ในชีวิตนี้ไม่เคยเลยนะครับผมก็เลยต้องระงับความสะดุ้งตกใจกลัวเสียกำลังใจเหงื่อไหลโชกทั้งที่อยู่ในเมืองหนาวอย่างนั้นกัดฟันแล้วก็ละล่ำลักถามไปว่า ผมขอนั่งอยู่ตรงล็อบบี้นี่แหละเช้ารุ่งพรุ่งนี้จึงจะไปตามยถากรรมของผมจะได้ไหมล่ะขอรับ เจ้าหน้าที่โรงแรมกล่าวตอบว่าคุณจะนั่งจะนอนตรงไหนตามใจคุณแต่ที่แน่นอนก็คือคุณต้องจ่ายเงินให้ผม94เหรียญเพราะว่าเขาได้จองห้องไว้ในชื่อของคุณ ก็เป็นอันว่าผมไม่มีทางอื่นจะเลือกนะครับนอกจากควักเงิน94เหรียญออกมาแล้วก็จ่ายดีๆไปซะโดยไม่ต้องมีข้อโต้แย้งอันใดต่อไปอีก เห็นจะไม่ต้องบอกนะครับว่าหัวใจผมแทบจะวายหรือว่าวายไปชั่วขณะหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ เงินจำนวนนี้เป็นอัตรา1ใน5ของเบี้ยเลี้ยงของผมในการเดินทางมาครั้งนี้เลยนะครับ เมื่อไม่มีอะไรดีผมก็นึกปลอบใจตัวเองให้มันครึ้มต่อไปว่าเอาวะเกิดมาทั้งทีก็ไม่เสียชาติเกิดแล้วได้พักโฮเทลคืนละ 3,000 บาท มันคงหรูหราพิลึกกึกกือละ แต่พอบอยพาขึ้นห้องละครับความฝันของผมมันลายสลายลงหมด เพราะว่าห้องราคา 3,000 บาทต่อวันนั้นมีเพียงทีวี1เครื่องตู้เย็นที่ไม่มีอะไรแช่อยู่เลยอยากได้อะไรต้องสั่งนอกนั้นเตียงห้องน้ำเก้าอี้อ่างอาบน้ำมันก็ไม่ผิดอะไรกับโรงแรมม่านรูดวันละ100-200 บาทบ้านเรานี่แหละ เมื่อผมอาบน้ำแล้วก็มีคนโทรศัพท์มาหาพอผมรับเขาก็บอกว่าชื่อซูซานคนที่เพื่อนผมฝากฝังและเธอเองเป็นคนจองโรงแรมแห่งนี้ให้ผม คำถามแรกของผมจึงถามว่าทำไมคุณเอาผมมาไว้ในโรงแรมแห่งนี้ล่ะขอรับเธอขอโทษขอโพยแล้วก็บอกว่าดิฉันรู้ว่ามันไม่สมเกียรติคุณแต่แขกของเราทุกคนพักในโรงแรมนี้ต่อรุ่งขึ้นพรุ่งนี้สิ่งแรกที่ดิฉันจะทำก็คือเปลี่ยนท่านไปพักที่โรงแรม5ดาวทันทีแต่ราคามันประมาณ3เท่าของที่นี่นะคะคืนนี้ขอให้ทนอยู่โรงแรมกระจอกนี้ไปก่อนนะคะ โอ้ย โอ้ย ผมเปล่งเสียงก็ไม่ออกได้แต่รำพึงอยู่ในใจแต่อะไรทำให้ผมพูดไปอย่างที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ก็ไม่รู้ สงสัยจะเป็นสันดานอวดดีและจมไม่ลงของผมนั่นเองแหละนะครับพูดออกไปทางโทรศัพท์แบบออกจากเคืองๆว่า แต่ผมเสียใจผมมีธุระด่วนจริงๆไม่สามารถจะอยู่ที่นิวยอร์กได้ตามกำหนดเดิมซะแล้วพรุ่งนี้จะรีบไปเมืองฟิลาเดลเฟียแต่เช้าตรู่ประแจไขทีเดียว โอ้ท่านขาโปรดให้เกียรติดิฉันได้พบท่านเพื่อเลี้ยงอาหารเช้าก็ยังดีนะคะและดิฉันจะจัดการจองตั๋วเรือบินเที่ยวแรกให้ท่านทันทีนะคะอ๋อไม่ต้องรบกวนหรอกครับคุณซูซานขอให้ผมเป็นฝ่ายเลี้ยงคุณจะดีกว่านะครับส่วนเรือบินนั้นผมก็ไม่อยากไปผมอยากนั่งรถไฟบ้างนะอยากหาประสบการณ์ผมเบื่อการบินเต็มทีแล้ว โอ้ท่านประสงค์จะไปรถไฟก็ตามใจนะคะแต่ดิฉันต้องขอยืนยันแล้วก็ขออนุญาตเลี้ยงอาหารเช้าท่านนะคะ เฮ้ย สวรรค์ยังปราณีผมรำพึงด้วยความโล่งใจ เอาคุณจะเอาอย่างนั้นก็เอา ผมไม่ขัดข้องแต่เราจะไปทานที่ไหนกันล่ะ ดิฉันจะไปรับที่โรงแรมเองนะคะขอบพระคุณที่กรุณารับเชิญและหวังว่าคุณคงจะไม่โกรธที่ดิฉันจะจัดหาที่พักโรงแรมเล็กๆนี้ให้ดิฉันเสียใจค่ะ อ๋อครับผมไม่ถือเอาเป็นอารมณ์หรอกนะครับขอบคุณที่จะเชิญผมทานอาหารเช้าแล้วก็จะช่วยพาออกไปส่งที่สถานีรถไฟพบกันพรุ่งนี้เช้านะครับ เย็นนั้นผมไม่ได้ทานอาหารทานไม่ลงครับกังวลเสียดายเงินเป็นที่สุดไม่อยากเสียอีกแล้วแม้จะเพื่อซื้ออาหารเย็น เพราะยังดีนะครับที่ซูซานไม่ยอมรับเลี้ยงอาหารเช้าแล้วยังจะเลี้ยงซะเองเช่นนี้ ล้มตัวลงนอนก็ไม่หลับคิดไปต่างๆนานาส่วนใหญ่ก็คำนึงถึงเศรษฐกิจของอาตมาเอง เนี่ยเหรอโรงแรมราคาคืนละ 3,000 บาทแต่นอนไม่หลับเลยสมดังคำกล่าวที่ว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก เอ๊ะไม่รู้มันเกี่ยวกันด้วยหรือเปล่า ผมยังไม่ได้เล่าไปถึงไหนเลยนะครับเนี่ยมีเรื่องอีกยาวมากทีเดียวความจริงการเดินทางและความโง่เง่าของผมได้เริ่มสำแดงเท่านั้นนะครับเอาไว้หัวเราะเยาะกันฉบับหน้ากันแล้วกันนะครับรับรองว่าบักซี่เหลือมากกว่านี้อีกมากมายทีเดียวละมีทั้งเปิ่นทุกสนุกเศร้าระคนกันอ่านเอาไว้เป็นเยี่ยงที่ไม่น่าเอาเป็นอย่างการไปนอกไม่ใช่ว่าจะหรูหราเหมือนกันไปหมดซะทุกคนหรอกนะขอรับ